สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกลจะมารีวิวหลวงเจ๊ Amitofo ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
หยิบขึ้นมาเลยค่ะมีอะไรมั่ง
นี่คือตัว limited ผลิตแค่ 3,000 ตัวเท่านั้น
แล้วตัวนี้ number อะไรอยู่ข้างใต้ดูซิมองเห็นไหมข้างใต้ฐานนะมองเห็นไหมมัน มองเห็นไหมคะ
มองไม่เห็น
ไหนมาดูซิ มาดู โอ้ยป๊าเห็นแล้ว เลข544เดี๋ยวเราค่อยแกะอันนี้เรามาดูอีกหนึ่งบล็อก เอาโห มาหนึ่งบล็อกใหญ่เลย
อันนี้ต้องกราบทุกวันเลย อันนี้ก็ต้องกราบทุกวัน
มันไม่ต้องกราบหรอก มันเป็นของเล่น เรามาแกะกันน้องเกลแกะเลยค่ะ เราก็แกะกันแล้ว ในกล่องมีทั้งหมดกี่บล็อก
หก
มี6บล็อก มี6บล็อก บล็อกเราเอาออกมาเลย
เอาบล็อกกลางข้างล่างก่อน
เอาออกมาเลย
ตัวที่อยากได้คือตัวนี้
มันมีตัว secret อยู่2ตัวใช่ไหม
จ้าเอาไหนอะ
นี่ ไม่รู้เหมือนกันป๊าก็ไม่รู้ป๊าดูสิ secret นี่มีอยู่ ในกล่องมันจะมีอยู่6บล็อก secret จะมี2ตัว secret จะมีตัว เอาแกะแล้วเหรอ ดูซิได้ตัวอะไร
ไม่ต้องดูการ์ด
ไม่ต้องดูการ์ดนะ
ขอดูการ์ดอันเดียวได้ไหม
ได้เห็นแล้วใช่ไหม อ๋อตัวนี้ป๊าป๊าอยากได้ ตัวนี้ป๊าป๊าอยากได้คือตัว
ตัวสีส้มเหรอ
อ้าวได้ตัวอะไร
ว่าตัวพี่ป๊าอยากได้หนูหลวงเจ๊กินข้าวแต่ไม่มีข้าว
ค่าไหนป๊าป๊าดูซิ
หลวงเจ๊กินข้าวแต่ไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลย
สวยไหม เกลว่าสวยไหม
ก็สวยแต่ว่าหนูอยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้หนูอยากได้ยากสุด
เหลืออีก
หลวงเจ๊แต่ง ฮะ
5บล็อก5บล็อก ทิ้งนี่ทิ้งนี่ค่ะ เห็นไหมเห็นหรือยัง
ยังเดี๋ยวหนูจะไม่ดูการ์ดวันนี้
เห็นหรือยัง ฉีกลงมาต่ำๆมาฉีกให้มันไหลมาฉีกมาฉีกมาต่ำๆ โอเค ได้ตัวไหน
ดูก่อน
เห็นไหมเห็นยัง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
อยากได้ทุกตัวเลยอ่ะมันสวย
อันนี้อะไรอ่ะ
หลวงเจ๊อื้อ
อ๋อหลวงเจ๊อื้อ หลวงเจ๊อื้ออ่ะ
หลวงเจ๊อื้อ
อีหลวงเจ๊อื้ออ่ะ
หลวงเจ๊อื้อถือกระดาษทิชชู่
อีหลวงเจ๊อื้อ
ต้องล้างก้นให้หลวงเจ๊ด้วย
เอ้ยหลวงเจ๊อื้อเหรอ
หลวงเจ๊อื้อ
หลวงเจ๊อื้อนั่งโถส้วมด้วย อีกหนึ่งตัว
โอ้ให้ได้หลวงเจ๊แต่งหน้า
หลวงเจ๊แต่งหน้าเจ๊จะได้หลวงเจ๊แต่งหน้าเหรอ
ใช่ ขอให้ได้หลวงเจ๊แต่งหน้า ขอให้ได้หลวงเจ๊แต่งหน้า
เห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นการ์ดไหม
ไม่อยากดูอ่ะ
มา ให้ป๊า
กับป๊าเก็บการ์ดเลยนะ ป๊าดูการ์ดให้หนูด้วยนะ ป๊าจับ
อ่ะ
แกะได้แค่นี้
อ้าวเราดูกันต่อ น
หลวงเจ๊ทำงาน
ี่ หลวงเจ๊ทำงาน
หลวงเจ๊ไป
นี่ฐานอยู่นี่ฐานอยู่นี่
ฐาน จะประกบฐานก่อนจะได้ดู
ฐานอยู่นี่ นั่งดีๆเธอ
จะได้ดูเหมือน คนที่ถ่ายคลิปวันนี้
แกะได้ไหม
ก็เก็บว่าได้เก็บว่าได้
ฉีกเลย
เก็บว่าได้
ทิ้งนี้ทิ้งมา
เก็บว่าได้เดี๋ยวค่อยประกอบทีหลัง
โอเคเดี๋ยวเรามานั่งเรียงกัน ว่าได้อะไรบ้าง
เธอจะบอกแค่นั้น ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เอ้ยเห็นยังไม่เห็น
ไม่รู้
ได้ไหม ได้อะไร อะไรอ่ะ
หลวงเจ๊ไปทำงานหลวงเจ๊กำลังเดินไปทำงานมีหลวงเจ๊ทำงานแหละ
มีหูฟังด้วยหลวงเจ๊มีหูฟังด้วย
หลวงเจ๊มีคอมแล้วหลวงเจ๊ก็ต้องเดินไปทำงานด้วย
หายมา เอาถุงทิ้งไป โอ
เหลือสองกล่องสุดท้าย
้ นี่ถือกระเป๋าด้วยถือกระเป๋าเงินด้วย
วะ
ใส่หูฟังด้วยมาแฉวะเนี่ย <laughs> ทิ้งไปเลยเหรอ <laughs>
เฮ้ยมันเห็นแล้วว่า
เห็นแล้วเหรอว่ามันเป็นอ๋อหลวงเจ๊ง่วงเหรอ เดี๋ยวมา ทิ้ง มาใส่มา
หลวงเจ๊ง่วงนอนหลวงเจ๊ไม่
หลวงเจ๊นอนเล่นโทรศัพท์
หลวงเจ๊นอนเล่นโทรศัพท์
ใช่ไหม
จริงๆไม่อยากดูการ์ดเพราะว่าแต่มันหลุดออกมา
ไม่มี secret เลย โอ้หยิบมา
แบบนี้เลย
หยิบเอามา
หลวงเจ๊ยืนแบบนี้ก็ได้นะ
ไม่ได้เอ้ยหลวงเจ๊ยืนท่าอะไรนี่ท่าอะไรท่าเหมือนเกลียวเต้นเลย ท่าเหมือนเกลียวเต้นเลย <laughs> ท่าเหมือนเกลียวเต้นเลย
มันเหมือนซื้อมากล่องเดียวอะเมื่อกี้
นี่มันนอนนะ นี่มันนอนนะ ไม่โฟกัสเลย หลวงเจ๊เล่นโทรศัพท์
มาดูการ์ดให้หน่อย
โหไม่มี secret เลยอ่ะไม่มี secret เลยอ่ะ ไม่มี secret เลยอ่ะ
มันใช่ตัวที่หนูอยากได้ไหม
ไม่ใช่มันไม่มีอ่ะไม่ได้อ่ะ อันนี้อะไรถืออะไรอ่ะ
ถือป้ายมันหลงแก้ไปญี่ปุ่น
<laughs> หมุนด้วย
ขอเล่นหน่อย
หมุนได้ด้วย
ตัวนี้นะ
อืม
หลงเจ้เวียนหัวหลงเจ้เวียนหัว ฟ้าหลงเจ้เวียนหัว
อืม
แกะให้ทุกคนดูดิ เผื่อจะได้ซีเข็ด
ไม่ secret แล้วมันมีแค่ตัวเดียวเนี่ยมันอยู่เห็นเห็นอยู่เนี่ยจะไป secret ยังไงล่ะเธอ เห็นปะไหมเห็นปะไหม
กล้อง เห็น
อืม
ตะกล้องตะกล้อง
ป๊าป๊าแกะแล้วนะนี่ป๊าป๊าแกะนะ ว้าว
ตะกล้อง โห
ว้า
หลวงเจ้ถือเงิน
ว ว้าว
หลวงเจ้ถือเงินถือทองถือเฟรนช์ฟราย
เลข 544ผลิตมาแค่ 3,000 ตัว ผลิตมาแค่ 3,000 ตัวเห็นไหมเห็นเลขไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ถือรูดบัตรเครดิตด้วย รูดบัตรเครดิตด้วย
ทุกคนกลัวทุกคนงง
อันนี้สตาร์บัคป่ะเนี่ยสตาร์บัคหรือเปล่าเนี่ย
สตาร์บัค
นี่มีเงินด้วย
หลวงเจ้รวยแล้วทำไมมาเป็นพระ
โอ้โห นี่ มีแมคโดนัลล์ด้วย
ไม่ใช่
นี่
KFC
เอาล่ะ บูชาแล้วร่ำรวยนะเนี่ย ร่ำรวยไหมบูชาร่ำรวยไหม
มันรวย
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะวางแล้วนะ ผมจะมาวาง ต้องหากล่องใส่นะเนี่ย เอาลงแจ้งไงท้อง
<laughs>
อ้าวนี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยมันเป็นแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็กนี่มันเป็นแม่เหล็กนะ
แล้วถือให้หน่อย
นี่มันเป็นแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็กอ่ะเห็นนะ
นี่นะ
เออ ไม่ใส่หัวเธอได้ยังไงนะ เป็นแม่เหล็กใช่ไหมเออ
นี่ อย่างนี้นะ
ไม่ได้ เอ้ยมันได้ไหนแล้วตรงลูกตา บูชาแล้วร่ำรวยไหม
เฮงๆรวยๆจ้า
นี่โอเค แล้ววันนี้เราได้อะไรมาบ้างไหนเราลองมารวบรวมดูซิ นี่องค์ นี่
เดี๋ยวป้าเอาหลวงเจ๊เล่นมือถือ มาให้หน่อย
มา
นี่นะมันนอนแบบนี้ใช่ไหม ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  เธอเคยบอกฉันนั้นนะ
ไงบ้างวันนี้
มีหลวงเจ๊ทำงานแล้วก็มีหลวงเจ๊อึ มีหลวงเจ๊อึแล้วก็มีหลวงเจ๊รวย
อ้าว หมวกหล่น
เจ๊รวยหมก หลวงเจ๊รวยหลวงเจ๊ ยืนเต้นเล่นโทรศัพท์
<laughs>
หลวงเจ๊เดินไปทำงาน
อะไรไม่รู้เนี่ย
หลวงเจ๊ไปญี่ปุ่น
<laughs>
หลวงเจ๊กินข้าวไม่มีข้าว
วันนี้เราก็พอกันแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวเราจะลงให้ดูใหม่
ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะลงให้ดูใหม่นะคะแต่ครั้งหน้าก็จะแกะกล่องจุ่มเบบี้ทีมาการองอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเกลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย